ถ้าคุณเป็นสามโรคนี้หยุดดื่มกาแฟเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันอาจอันตรายถึงชีวิตนะคะ โรคที่หนึ่งก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยสารคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟจะไปทำให้อาการของโรคเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้น หัวใจเต้นผิดจังหวะมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเต้นผิดจังหวะมากๆเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นรักษาโรคเหล่านี้ให้ดีขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาดื่มกาแฟนะคะ และอันที่สองก็คือกลุ่มโรคกระดูกพรุนรุนแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยเขาจะไปลดการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบางมากๆอยู่แล้วเนี่ยและยังดื่มกาแฟอยู่เนี่ยอันนี้จะทำให้กระดูกยิ่งบางแล้วก็กระดูกหักง่ายได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเรื้อรังนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มกาแฟเข้าไปมันมีฤทธิ์ในการกระตุ้นนะทำให้หลับยากมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องเลี่ยง